ผมเลยรู้สึกว่าถ้าอยากจะให้สไตล์มันเข้ากับคนไทยจริงๆอ่ะมันมีลิงก์ก็คือแบบพวกอิตาเลียนอ่ะน่าจะเหมาะกับพวกอากาศเมืองไทยเหมาะกับสรีระคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากลอง
ครับ
develop กับช่างไทยดูทำ cutting เป็น
ครับ
house cut ของตัวเอง ครับพี่นะครับผมเป็น co-founder ของ The Primary Haus ครับก็จริงๆเริ่มต้นมาจากแบบว่าเราชอบพวก การแต่งกายเนี่ยแหละแต่รู้สึกว่าตอนนั้นที่เรา enjoy กับการไปทำงานที่สุดก็คือการแต่งตัวก็เลยแบบว่าเริ่มเบนมา
อืม
ทางร้านเสื้อผ้าดีกว่าก็เลยมาเปิดกับเซนต์กับอาร์มครับก็คือแบบว่ามาร่วมกันเปิดร้านด้วยกันแล้วก็อยากจะทำแบรนด์ให้คนไทยให้มันแบบว่าฝีมือไทยช่างไทยเนี่ยครับแบรนด์คนไทยให้รู้สึกว่ามันเทียบในระดับสากลได้อะเพราะช่วงนั้นตอนนั้นผมหาของมือสองอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับ โห ความตั้งใจดีครับ ครับ
ผมเห็นอย่างพวก Book Brother อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มัน made in Thailand อ่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้อาจจะมีบ้างครับ
เพราะอย่างนั้นก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นงานคนไทยมันต้องไปได้ดิ
โอ้
ก็เลย
อาจจะยังขาดเรื่องการสร้างแบรนด์
ใช่ใช่
ในมุมที่หลากหลายเนาะ
ใช่
คอนเซปต์พี่ถ้าพูดถึงแบบว่า คือในไทยก็มี tailor เยอะเนาะแต่ว่าคอนเซปต์ที่พี่มองว่าเออเป็นจุดที่แตกต่างจาก
อ่าครับ
tailor ทั่วไป
ก็คือปกติเราเริ่มด้วยความที่ผมเริ่มจากขายพวกมือสองก่อนเนี่ยผมเห็นสูทในหลากหลายสไตล์ผมเลยรู้สึกว่าถ้าอยากจะให้สไตล์มันเข้ากับคนไทยจริงๆอ่ะมันมีลิงก์ก็คือแบบพวกอิตาเลียนอ่ะมันเข้ากับ
ครับ อ๋อ
สไตล์ที่แบบว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกอากาศเมืองไทยเหมาะกับสรีระคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากลอง
ครับ
develop กับช่างไทยดูทำ cutting เป็น
ครับ
house cut ของตัวเอง
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะแบบว่าให้คนไทยรู้สึกว่าการใส่สูทมันไม่ใส่ยากอะครับ มันใส่ในชีวิตประจำวันได้ มันใส่ในแบบว่าคุณใส่ออกไปข้างนอกใส่ไปคาเฟ่อะไรเงี้ยมันใส่ได้ อยากให้รู้สึกว่ามันเป็นแค่
อืม
item อีกชิ้นหนึ่งที่
ครับ
แค่หยิบมาใส่ไม่จำเป็นต้องมีงานแต่งไม่จำเป็นต้องมีงานประชุม
ดีครับดีครับแสดงว่าในอิตาลีในช่วงหน้าร้อนเขาก็หยิบสูทมาใส่กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เคยไปฟลอเรนทีหรือฟลอเรนทีหนึ่งก็คือว่ามันจะมีแบบว่าที่ที่เขาไปพิธีอูโบกัน
ใช่ใช่พวกสะพานที่แบบว่าคนไปยืนเรียงกันถ่ายรูป
อืม ผมเคยไปถ่ายครั้งหนึ่งนะไม่เข้าใจว่ามันนั่งเท่ๆได้ไงเพราะว่ามันจะมี curve พี่ไปแล้วมันจะมี curve นิดนึงมันนั่งลำบากเหมือนกันแต่ก็เข้าใจ
อ่า
มันเป็นมุมที่มหาชนทุกคนต้องไปกัน
ยอดฮิตยอดฮิตใช่ครับ
พอมาทำแบรนด์แล้วเป็นไงบ้างครับผลตอบรับหรือว่าลูกค้าที่มีการ
ก็
recurring ต่อเนื่องเขาเป็นแบบไหนนะครับถึงมาซื้อกับพี่หรือว่าเป็นไงบ้างครับ
จริงๆก็น่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เขาพออยากจะช่วย support ช่างไทยด้วยแหละครับแล้วพอเห็นช่างไทยสามารถทำได้ในเลเวลเนี้ยมันก็เขารู้สึกว่าเขาคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปเทียบในราคา
อืม ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าในไทยมันยังถูกกว่าแหละแต่เราก็พยายามดันแล้วกันดันคุณภาพให้มันไปได้ดีที่สุดในราคาที่มันเหมาะสมที่สุด
อืม ครับ ครับ โอ้เข้าใจเลยเข้าใจเลย
เพื่อที่ ช่างไทยนะครับจะได้แบบว่าสามารถตั้งตัวสามารถมีกินกับอาชีพของเขาอย่างเงี้ยได้
โอ้เห็นมีไป collab กับ Mango Mojito เราคร่าวๆได้ไหมครับว่ามันคืออะไรเป็นไงบ้าง
อ่าโอเคได้ครับครั้งก่อนก็คือตอนที่ Mango มาจอยกับเราก็คือแบบมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัว Last ใหม่ของพี่วัดเนี่ยครับตัว Last
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่เรา refresh แล้ว
2025
ใช่ครับ
2025
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับผมโอเคเราเห็นแล้วรู้สึกว่าเราทำสูทได้ในเลเวลที่แบบใกล้เคียงกับต่างชาติแล้ว
ครับ
แต่พอมาเห็นรองเท้าเนี่ยเออวงการรองเท้าไทยก็ไปได้เหมือนกันว่ะเราเห็น Last ที่มันแบบว่า
อืม
มันคมอ่ะ
อืมครับ
ใช่แล้วก็ทรงที่มันดูดีเลยดูแบบว่า
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
อิตาเลียนเลย อยากเผื่อหาอะไรงานมา collab กันครับผม
โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็เลยจะได้มาเป็นคู่ด้านขวาด้านซ้ายมือนี้ก็คือยืนพื้นเป็น Last 2025 ของทาง Mango เนี่ยแหละครับแต่เรา
ครับ
ดีไซน์ upper ขึ้นมาใหม่ก็คือด้วยความที่ Last เป็นหัวแบบหัวตัดแล้ว
อืมอืมอืม
chisel toe มันจะมีความแบบอิตาเลียนนิดๆเราก็เลยทำออกมาในรูปเป็นแบบ
ครับ
penny ที่เป็นหัวตัดแล้วเราก็
ครับ
ย่นระยะของตรงช่วง apron ตรงเนี้ยให้มันตื้นขึ้นมันจะได้ดูแบบว่ามีมิติมากขึ้น
ครับ อืมครับ
ตรงช่วงนี้นะครับ
โอ้นี่พี่ดีไซน์ปรับเองเลยใช่ไหมครับเห็นทีมงานบอกเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่ Last ออกแบบมาดีอยู่แล้วครับ
ทำไมถึงต้องเลือก hand welt นะครับ
รู้สึกว่าจริงๆไหนๆเราก็อยากจะดันงานของคนไทยให้ไปสุดแล้วอะก็
อืม
ให้คนได้เห็นตัวงานตัวท็อปของคนไทยไปเลยดีกว่า
โอ้
ใช่ครับ
แล้วอะไรคือ inspiration ในการทำต้องเลือก upper แบบนี้หรือว่าดีไซน์ upper ที่เป็น loafer ครับ
โอเคจริงๆผมมองในตลาดตอนนี้ครับทรง penny loafer เนี่ยเราจะเห็นแต่ งานที่มันเป็นสไตล์แบบพวกอเมริกันก็คือหัวมนๆหรือพวกงานสไตล์อังกฤษ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยงานสไตล์อิตาลีเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เลยอยากจะนำเสนอในรูปแบบที่มันดูแตกต่างออกไปได้ทรงที่มันดูเพรียว
อืมอืม
แต่ว่าพอเราใช้หนังที่เป็น pebble grain หนังที่เป็นหนัง grain อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันกลายเป็นว่ามันใส่ casual ได้ แล้วมันก็ยังใส่ในลุคทางการได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
ใช่ครับผมก็เลยอยากให้แบบว่าคนไทยได้มีตัวเลือกใหม่
พอเข้าใจอยู่เพราะว่า Penny Loafer ส่วนใหญ่อะเราจะเห็นที่เป็น British style ป่ะมันจะดู
ๆใช่ครับผม
คลาสสิกคลาสสิกหน่อย traditional หน่อย
กลมๆใช่ดูคลาสสิก traditional หน่อย
น้อยคนที่จะเอาแบบพวกนี้มาทำเพราะว่าถ้าเป็นอิตาเลียนสไตล์เนี่ยมันจะมีความ stylish มากกว่า
ใช่
ทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ด้วยทรงที่เราเห็นจาก Last ของ 2025 ครับมันดูมีความแบบ ช่วงเอวมันดูเว้า
ครับ
ช่วงหน้าเท้าดูกว้างช่วงปลายเท้า
อืม
มันดูจิกอย่างเงี้ยครับมันดูเรียกได้ว่ามันดูแบบเซ็กซี่อะครับ
ครับ อืม
อ่า
ขออนุญาตถามพี่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องสูทหน่อยครับเห็นเมื่อกี้พี่เล่าว่าส่วนใหญ่พี่จะเน้นเป็นอิตาเลียนสไตล์ใช่ไหมครับผมอาจจะไม่สันทัดแต่ว่าเคยได้ยินว่าอิตาเลียนสไตล์เนี่ยมันจะมีแนวสูทของฟลอเรนทีนแล้วก็นาโปลีป่ะครับ
ได้เลยครับ ใช่ครับผม อ่าใช่ครับจริงๆอิตาลีมันก็จะมีเยอะเลยแหละมิลานมันจะมีหลายเมืองมากเลยแต่ว่าหลักๆหลักๆในไทยที่รู้จักก็จะเป็นพวกนาโปลีกับฟลอเรนทีนเนี่ยแหละ
แต่ว่า ใช่ใช่ใช่มิลาโนครับ แล้วมันแตกต่างอะไรจากของอังกฤษ British หรือว่า USA อะครับ
construction ของมันก็คือโครงสร้างข้างใน
ครับ
ที่แบบว่าคนอิตาเลียนเขาจะเน้นไปที่แบบว่าให้ใส่สบายครับมีความเบา ก็คือเขาจะเอาพวก
อ๋อ
padding เอาอะไรพวกเนี้ยออกต่าง
padding คืออะไรพี่บ่า
padding คือตัวใช่ตัวรองข้างในใยรองต่างๆที่มันทำให้แบบ
อืม ครับ
ให้แจ็คเก็ตมันดูเป็นฟอร์มเป็น structure
อ๋อครับ
ถ้าเกิดพวกอังกฤษเขาก็อาจจะมีเพื่อที่แบบว่าเขาต้องการความสง่างามในแบบอังกฤษ
ครับ
อิตาลีเขาจะลดทอนลงมาในแบบว่า
ครับ
feel แบบหนุ่มขี้เล่นเหมือนของอิตาเลียนเนี่ยแหละครับแต่จริงๆในแบบฟลอเรนทีนกับแบบนาโปลีมันก็จะ
ครับ
cutting ก็แตกต่างกันอีกแล้วแต่เมืองแล้วแต่ว่าสไตล์ของแต่ละพื้นที่เขาต่างกันยังไง
อืม
ทีเนี้ยนาโปลี
ครับ
นาโปลีหลักๆก็คือเขาจะเน้นไปที่ความเบามากๆจะไม่ค่อยได้เสริมอะไร
ครับ เมืองร้อนเหรอครับเป็นเมืองร้อนเหรอ
ใช่ครับเป็นเมืองร้อนจริงๆเหมือนแบบว่าอากาศเขาก็จะพอๆกับเมืองไทยอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ
อ๋อ ใช่นะผมพอเห็นภาพอยู่ว่า
อ่า
story บ้านเมืองเป็นยังไงภูมิอากาศเป็นยังไงหรือว่า culture เป็นยังไงมันก็จะสะท้อนไปที่การแต่งตัวของแต่ละประเทศหรือว่าจังหวัดนั้นเลย
ใช่ ใช่ถูกต้องครับแล้วก็ พวกนาโปลีก็จะเน้นที่ความเบาเน้นที่แบบว่าให้มันดูแนบกับเนื้อหน่อยให้มันดูแบบดู
ครับ ครับ
relax นิดนึงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดแบบขยับมาที่ฟลอเรนทีนเหมือนแบบว่าเมืองเขาก็จะดูแบบมีวัฒนธรรมที่มันดูแบบว่ายาวนานอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่อาจจะเป็นตั้งแต่สมัยเรเนซองส์อะไรก็ตาม
อ๋อ ครับ อืม ครับ อืม
structure ของเขาก็จะมี
ครับ
คิดในอีกรูปแบบหนึ่งโครงสร้างของเขาก็จะดูมีความแบบว่า
อืม
elegant กว่าดูสง่ากว่า
ครับ
ใช่ครับอย่างของตัวของผมใส่ก็จะเป็นพวกโมเดลฟลอเรนทีนก็คือจะไหล่จะดูกว้างนิดนึงแล้วก็แจ็คเก็ตโดยรวมมันก็จะดูกลมๆหน่อยแต่ยังเห็น silhouette ชัด
อืม อืม แต่เยี่ยสื่อคือพี่บอกว่าอิตาเลียนสไตล์เนี่ยมันจะมีความ stylish มากกว่าของทางประเทศอื่นเหรอครับเมื่อกี้ที่พี่พูด
อ่า ไม่เชิงขนาดนั้นก็แล้วกันครับแต่ว่าก็มันจะดูอาจจะดูเข้าถึงได้ง่ายกว่า นิดนึงกับสูทอังกฤษที่อาจเขาอาจจะดูแบบว่า
อืม
มันดูสง่าในแบบผู้ดีอังกฤษนะครับมันก็ถ้าในบริบทกับบ้านเมืองเรามันก็อาจจะดูแบบว่าดูเต็มไปนิดนึง
อ๋อ อืมครับ
อิตาลีมันอาจจะดูเข้าถึงได้ง่ายกว่า
อืม
ใช่ครับ
พี่มาร่วมงานกับ Mango Mojito พี่เคยมีโอกาส ซื้อรองเท้าอุดหนุน support แบรนด์ของทางพวกเราบ้างไหมครับพี่
Mango Mojito บอกเลยครับว่ารู้จักครั้งแรกย้อนไปแบบ10 ปี เกือบเกือบ12 ปีได้เพิ่งได้ดูแบบว่าตอนนั้นมันจะมี YouTube มีโซเชียลเริ่มเข้ามาบ้างนะครับก็คือ
ครับ ครับ
เห็นจากดีเจภูมิ
อ๋อพี่ภูมิครับ
อ่าดีเจ ดีเจภูมิมันจะใส่เป็นพวก diving shoe อะครับรุ่นที่เป็นเหมือน
ครับ
loafer diving shoe
อืมอืมอืม
เออใส่ ใส่แล้วแบบสาวเยอะอะก็เลยเผื่ออยากใส่แล้วสาวเยอะบ้าง
เอาเหรอครับ พี่ภูมิเขาก็
<laughs> หยอกหยอกครับก็เลยแบบว่าลองลองเป็นอันนี้เป็นคู่แรกเลยครับเสร็จแล้วตอนที่จะเข้าทำงาน เรียนจบปุ๊บก็เลยซื้ออีกคู่หนึ่งเป็นออฟฟอร์ดเพื่อใส่ทำงานครับผม
อ๋อครับ อืมแล้วมีมุมมองไงครับที่แบบ Mango Mojito เขาจะเน้นคอนเซ็ปต์แบบว่า Premium Quality Affordable Price Made in Thailand พี่มีมุมมอง
จริงๆแล้วคือราคาตอนนั้นที่ด้วยความที่เรายังเพิ่งเรียนจบอะครับ
ครับ
เรามองราคาเป็นปัจจัยหลักก่อน
อืมอืมอืม
ก็คือราคาของ Mango เข้าถึงง่าย
ครับ
ใช่ครับแล้วก็คุณภาพใส่ได้ยาวมากๆอ่ะก็คือแล้วก็
อืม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 
อีกอันนึงเป็น Made in Thailand อ่ะเราก็ support Made in Thailand ตั้งแต่ช่วงนั้นแหละครับผมเห็นเป็นงานคนไทยทำออกมาได้แบบเลเวลเนี้ย
ครับ อืมเข้าใจเข้าใจ
กับราคาตอนนั้นน่าจะอยู่แค่แบบ 4-5 พันโดยประมาณเนี้ยคู่หนึ่งรู้สึกว่าแบบว่าเออมันคุ้มค่านะ
โอ้ครับครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆ
ใช่
จุดเด่น Mango Mojito เราพูดเสมอว่าก่อนใส่เป็นทรงนี้ใช่ไหมครับพอใส่เข้าไปพี่ก็เป็นทรงนี้อยู่ ถึงแม้ปล่อยไปผ่านไป
อืม
5 ปี 10 ปีก็เป็นทรงเดิม อันนี้เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำเลยก็คือว่าเรามีการออกแบบ
อืม
last ที่ตัวเราเอง ถึงแม้เราจะนำเข้าหุ่น last จากต่างประเทศ แต่ก็มีความปรับให้เข้ากับเท้าคนไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ขออนุญาตถามครับวันนี้คือในคลิปมันจะเป็นแบบว่าหัวข้อ StylingWithMango Mojito นะขออนุญาตถามวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาครับพี่
ได้ครับ วันนี้ใส่เป็นโมเดลใหม่ของทาง Mango Mojito ครับ
โอ
ที่เป็น
้
Exclusive for the Primary House ครับ ก็คือจะ สั่งได้เฉพาะที่ The Primary Haus ครับผมเป็น Made to Order ที่ The Primary Haus ครับ
ครับ
ใช่ครับ ตัวหลังจะเป็น Pebble Grain แล้วก็เป็นทรง Penny Loafer ครับผม
แล้ววันนี้matching กับอะไรบ้างขออนุญาต
ตัวกางเกงเป็น Cotton Trouser ครับ ก็คือเป็นผ้าของ
ครับ
Depper แล้วก็แจ็คเก็ตเป็นผ้า Navy Hopsack ก็เป็นของ The Primary Haus นี่แหละครับ
ครับ ทั้งตัวเลย
ใช่ครับ ส่วนเชิ้ตก็เป็น The Primary Haus แต่เป็นผ้าของ SC Grand ครับผม
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
จริงๆวันนี้ ทุกคลิปเนี่ยคือจริงๆ Mango Mojito ต้องพูดถึง Mango Mojito อย่างเดียวแต่วันนี้เพลินเล่มผ้าเพิ่งเสร็จก็เลยเป็นคลิปแรกเลยที่เอาเล่มผ้ามาโชว์อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นเล่มผ้าของ
อ่า เล่มเพิ่งเสร็จครับผม
เล่มเพิ่งเสร็จข้างในไม่มีผ้าครับ
แต่ผ้ายังไม่เสร็จ
ใช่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 
เล่มสวยเล่มสวยได้
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากก็เช่นเดียวกันครับวันนี้ทั้งตัวเพลินวันนี้ไปคุยงานเอซิแกนมาก็เลยใส่ผ้าเอซิแกนทั้งชุดแต่ว่า
อ่า
แจ็คเก็ตถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าเอซิแกนนี่เป็นผ้ารีไซเคิลผสมใยสับปะรดเนาะแต่ว่าตัดโดย
อ่า
Primary Haus เหมือนกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ส่วน เสื้อเชิ้ตเหมือนกันครับเสื้อเชิ้ตก็เป็นผ้าเอซิแกนรีไซเคิลแต่ว่าตัดโดย Primary Haus เหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็กางเกงอันนี้เป็นกางเกงที่พัฒนาร่วมกับ Indigo Skin แล้วก็ไคฮาร่าก็คือเป็นกางเกงยีนตัวแรกที่เราทำสามารถ
อืม
fade ได้ครับ
รีไซเคิลเหมือนกัน
เป็นผ้ารีไซเคิลกางเกงยีนแล้วก่อนจบคลิปจะบอกว่าขอบคุณพี่มากเลยนะ
อ่า ขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณพี่พี ขอบคุณพี่เซนพี่อาร์มที่แบบว่า support Mango Mojito แล้วก็ support ธุรกิจในเครือตลอดมา ไม่นึกว่าวันแรกที่มาเจอกันชั้น 2 มิตรภาพจะยาวนานถึงวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสทำธุรกิจด้วยกันที่ได้
โอ้ขอบคุณมาก
mutual benefit ด้วยยังไงก็
ได้เลยครับ
ฝากติดตาม Primary Haus ด้วยนะครับเขาเปิดร้านใหม่เพิ่งขยายร้านอะไรเงี้ย แล้วก็ดนตรีสดยังมีอยู่นะพี่
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว เอ้ยไม่ได้ใช่รัฐสุดแล้ว
โอเคโอเค มีอะไรอยากฝากไหมครับ เกี่ยวกับร้านใหม่ที่เปิดมาแล้วมันมีอะไรแตกต่างมั่ง
ก็เราจะมีพวกลายready to wear เพิ่มเติมครับ แล้วก็พวกงาน
ครับ
casual wear ที่แบบว่าสั่งตัดก็จะมีมาเพิ่มเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือลองแวะเข้ามาดูได้ครับผม
ครับ
แต่อื่นแต่ใดก็คือขอขอบคุณ Mango Mojito มากๆครับ และ SC Grand ครับที่ช่วยสนับสนุน The Primary Haus มาโดยตลอดครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ มากครับขอบคุณ